คันละแสนสองไม่แพง ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่บวกส่วนต่าง รถสายตรวจไม่ใช่สายจับ ก่อนหน้านี้ครับ MotoRival เราได้เคยพาดูคันจริง รถตำรวจ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ กันไปแล้ว ในวันนี้ครับเรามีข้อมูลจากรองผบตร ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่จัดซื้อรถสายตรวจ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เข้ามาประจำการนะครับผม ต้องบอกว่าค่าตัวของเขาในท้องตลาดอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแล้ว และรถสายตรวจนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆเข้าไปอีก กล้องบันทึกภาพ สอง ชุด มูลค่ารวม หมื่นแปดพัน ไปแล้ว มีชุดไฟกระพริบ หมวกกันน็อก และอุปกรณ์อื่นๆ ทำให้มูลค่ารวมของรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ต่อคัน สาเหตุที่เป็นรถรุ่นนี้เพราะว่า ADV หนึ่งร้อยหกสิบ มีระบบเบรก เอ บี เอส มีโช้คอัพโชว่าเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถขนาดใหญ่ เพราะว่าอาจทำให้ควบคุมได้ยากและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เราไม่ได้ซื้อรถมาเพื่อไล่จับผู้ร้าย แต่เพื่อใช้ตรวจตาป้องกันเหตุและสนับสนุนการทำงานในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นรถสายตรวจไม่ใช่สายจับ นอกจากนี้รถรุ่นนี้ยังมีข้อดีเรื่องของประหยัดน้ำมัน และดูแลรักษาง่าย เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้งานได้ไม่ต้องควักเงินตัวเองในการบำรุงดูแลรักษารถ และสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างสบายใจและปลอดภัย การจัดซื้อในครั้งนี้โปร่งใส และยึดหลักประโยชน์ส่วนรวม ไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตัว ย้ำว่าเลือกแบรนด์ที่มีมาตรฐานดี และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ รองรับการดูแลรักษาในระยะยาว เพื่อนๆคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า ADV หนึ่งร้อยหกสิบ รถสายตรวจที่ประจำการคันใหม่นี้ เพราะในบางครั้งตำรวจจะต้องทำงานนอกเครื่องแบบ และรถ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นี้ก็อาจจะดูกลมกลืนกับรถตลาดทั่วๆไปทำให้ไม่โดดเด่นไม่เป็นที่น่าสงสัยสำหรับการทำงานของตำรวจสายตรวจก็เป็นไปได้